สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้คุณครูชนนะคะ จะมีนิทานนะคะมาเล่าให้เด็กๆฟัง ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะที่จะไปฟังนิทานกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องวัวกระทิงกับหนูค่ะ
ณเช้าวันหนึ่ง มีวัวกระทิงตัวหนึ่งนะคะเด็กๆที่ชอบ แกล้งเพื่อนๆนะคะ ไม่ไม่ชอบเพื่อนๆเลย ที่เพื่อนๆมาอยู่ใกล้นะคะ และชอบรังแกสัตว์ที่เป็นตัวเล็กๆด้วยนะคะเด็กๆค่ะ และในวันต่อมาเจ้ากระทิงนะคะ ก็ได้นอนหลับอยู่นะคะ นอนหลับไปสักพักนึงนะคะ เจ้าหนูตัวเล็กๆนะคะ ที่โดนรังแกจากเจ้าวัวกระทิงนะคะ ชอบรังแกเจ้าหนูตัวนี้มากเลย และในวันนั้นเอง เจ้าวัวกระทิงนะคะ ก็นอนหลับอยู่นะคะเด็กๆ แล้วเจ้าหนูนะคะ ก็มากัดเข้าที่หางนะคะ กัดเข้าที่หางของเจ้าวัวกระทิงเลยนะคะเด็กๆวัวกระทิงก็หาเจ้าหนูน้อยไม่เจอ เพราะว่าเจ้าหนูน้อยเข้าไปอยู่ในรูเล็กๆนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ ค่ะ แล้วเจ้าวัวกระทิงนะคะ ก็ กลับไปนอนหลับพักผ่อนต่อนะคะ แล้วเมื่อเจ้าวัวกระทิงนะคะ นอนหลับพักผ่อนอยู่นั่นเอง แล้วเจ้าหนูน้อยนะคะ ก็เข้าไปกัดที่หูนะคะ ของเจ้าวัวกระทิงนะคะ เจ้าหนูก็รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งเข้าไปอยู่ในรูที่เดิมนะคะ รูเล็กๆที่เดิมนะคะ แล้ว เจ้าวัวกระทิงก็หาไม่เจออีก แล้วจะทำยังไงนะจะหาเจ้าหนูตัวนั้นให้เจอ เขาก็ใช้เข่าของเขานะคะ ใช้เข่าของวัวกระทิงนะคะ ไปกระแทกที่พื้น ไปกระแทกที่พื้นดูนะคะว่า เจ้าหนูตัวเล็กๆไปอยู่ที่ไหนทำไมฉันหาไม่เจอ ก็เอาเข่าของเขานะคะ ไปกระแทกกับพื้น ไปกระแทกกับพื้นจนเขาหักนั่นเอง เขาเจ้าวัวกระทิงหัก ก็ไม่สามารถที่จะเจอเจ้าหนูได้เหมือนเดิม เพราะว่าเจ้าหนูซ่อนตัวอยู่ในรูเล็กๆนั่นเอง ทำให้วัวกระทิงนะคะ อับอายเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถที่จะหาเจ้าหนูตัวนั้นได้เจอนั่นเอง เขาก็เดินจากไปในที่สุด ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูชนนะคะก็ฝากเด็กๆนะคะ ทบทวนคลิปวิดีโอทุกๆคลิปเลยนะคะ ที่คุณครูชนได้ส่งไปให้นะคะ และอย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยค่ะ ค่ะ ออกไปข้างนอกนะคะสวมแมสนะคะ ล้างมือเจลแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ และในวันนี้คุณครูชนนะคะ ก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ